My world, your every place I came. You're my world, your every move I make. Other eyes see the stars of the skies, but for me they shine within your eyes, and it's really for the sun above. Let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. And when the night is cloudy, there is still a light that shine on me. Shine until tomorrow, let it be.
ชีวิตใจ ว่าใจจะ ฟังเสียงตัวเอง ทำให้สดใส จากทุกวินา และทางใจ Your king, there's nothing you fear, and I know that my heart beats go on.
นะคะ จึงมอบให้พลเอกสวัสดิ์ทัศนานะคะ สมาชิกวุฒิสภาเป็นประธานคณะกรรมาธิการทหารนะคะ และความมั่นคงของรัฐวุฒิสภา เป็นผู้แทนในองค์ทรงประทานแจกันช่อดอกไม้มาให้นะคะ และขอเชิญพลเอกสวัสดิ์ทัศนานะคะ ประธานในพิธีขึ้นมากล่าวแสดงความยินดีในครั้งนี้ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับเรียน พลโทมีชัยห้องริ้วนะครับท่านพลเอกอุทิศสุนทร นะครับแล้วก็ ท่าน สมาชิกวุฒิสภา วิบูลย์อัดนะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆนะครับทั้ง ทหารก็ดีสื่อมวลชนนะครับผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้ ผมรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง นะครับที่ได้มาร่วมในงาน เลี้ยงสำนักข่าวความมั่นคงนะครับ ครบรอบห้าปีก้าวเข้าสู่ปีที่หกนะครับซึ่งพิธีกรเนี่ยก็ได้ เรียนแจ้งไปแล้วนะครับว่าองค์ประธานเนี่ยท่าน ไม่สบายนะครับเอาเราภาษาง่ายๆว่าไม่สบายนะครับก็ ต้องขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติผมขึ้นมาเป็นประธานในวันนี้นะครับ ผมต้อง ขอแสดงความยินดี ชื่นชม นะครับสำนัก สำนักข่าวความมั่นคง นะครับที่ สร้างผลงาน มาครบรอบห้าปีแล้วก็กำลังก้าวสู่ปีที่หก ผมถือว่า เป็น ข่าวเป็นสำนักข่าวที่มีความสำคัญ เป็นอย่างยิ่ง ในเรื่องของความมั่นคงนั้น ไม่เฉพาะทหารนะครับเป็นเรื่องของเราทุกคน ที่จะต้องร่วมกัน ที่จะทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองนั้นมีความมั่นคงมีความอาจเจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับ ทุกคนต้องมีส่วนร่วมโดยเฉพาะ ตั้งแต่สถาบันครอบครัว นะครับอันนี้เป็นจุดสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับไปจนสู่นะครับในทุกสถาบันไม่ว่าสถาบันชาติศาสนาโดยเฉพาะ สถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับซึ่ง เป็นจุดยึดโยงที่สำคัญ นะครับให้ทุกสถาบันเนี่ยมีความมั่นคง นะครับอันนี้ ด้วยสำนักข่าวความมั่นคงเนี่ยนะครับก็ได้ดำเนินการในเรื่องนี้นะครับในเรื่องของข่าวความมั่นคงก็ดีหรือในเรื่องของความจงรักภักดีในสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะนั้นผมต้องขอชื่นชมนะครับแล้วก็ในโอกาสนี้นะครับเป็นที่เป็นมงคลเนี่ยนะครับในงานเลี้ยงนี้เนี่ยผมก็ ขออวยพรนะครับให้สำนักข่าวความมั่นคงเนี่ย มีความเจริญก้าวหน้านะครับมีความมั่นคง และก็สร้างคุณประโยชน์ในเรื่องของความมั่นคงเนี่ย ให้กับประเทศชาติของเรานะครับให้ประเทศของเราเนี่ยมีความมั่นคงให้พี่น้องประชาชนมีความสุขนะครับผมก็ขอให้มีความมั่นคงแล้วก็เติบโตตลอดไปครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
จะแสนไกล ไกลถึงปลายทางสุดขอบฟ้าแสนไกล ส่องเพียงดวงดาวฉันหรืออาทรแม้จะร้อนดังตะวัน กำลังใจ ฉันยังมุ่งมั่นใจฉันไม่เคยหวั่นต่อความหนาว ฉัน เป็นดวงใจถึงจะทุกข์เท่าไรจะสู้ทน สุดยังสูงเขา หรือจะไปโหนอารมณ์ฝนฟ้าดิน
The sacrifice somebody new. That I was on my own you. I just fly you away. Forget the love I have for you. Get out and find somebody new.
น้ำดำละโน พายเรือยังกองเก็บดอกละโน มีน้ำมีปูหาปูหาปลาจำได้กีตาแต่เล็กจนโต แทบร้องไห้โอ ใจหายเสียดายการดา